ครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยผมไปนั่งคุยกับเพื่อนมาเว้ยทุกคนคือเรื่องมีอยู่ว่าผมไปถามมันนะครับว่าหอกเนี่ยมันเล่นยังไงนะแล้วมันเก่งในด้านไหนบ้างนะครับมันบอกผมเว้ยว่าหอกเนี่ยส่วนใหญ่ที่คนเขาเล่นกันนะครับเขาเอาไว้ใช้ล่าบอสอ้าวมันล่าได้ตั้งแต่เวลแรกๆเลยเหรอวะผมก็ถามมันแบบนี้ใช่ไหมมันก็บอกผมว่าไม่คือหอกเนี่ยที่เขาเล่นกันเนี่ยเอาไว้ใช้ล่าบอสในช่วงท้ายๆนะครับคือมันจะเก่งในช่วงท้ายๆนั่นเองแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเก่งนะพลังป้องกันหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็จะน้อยหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดมีปราณครบเมื่อไหร่แล้วเนี่ยหอกเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่โหดเลยมีทั้งปราณที่เพิ่มพลังป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยผมก็เลยถามว่าเอ้าอย่างนี้มันก็โหดกว่าดาบป่ะมันก็บอกว่ามันก็เก่งกันคนละแบบนะ ดาบมันก็เก่งในส่วนของมันก็คือแบบเก็บเลเวลอะไรเงี้ยมันมี skill หมู่ใช่ไหมหอกมันก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันจะเก่งช้ากว่านั่นเองและของในการทำเนี่ยหอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะทำค่อนข้างสุดเลยนะครับก็คือจะต้องเน้นไปทางด้านป้องกันเลยเพราะว่าหอกเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะมีแค่ปราณที่เพิ่มป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันยังมีปราณนะครับที่เพิ่มความโกรธด้วย อย่างนี้เข้าทางผมดิเพราะว่าผมเนี่ยโดนมอนตีเป็นประจำอยู่แล้วพูดกับมันเลยนะว่าอย่างนี้ก็เล่นง่ายดีนี่ว่ะใช่ไหมมันก็บอกผมว่า คือแบบ มันก็เล่นง่ายในช่วงท้ายๆนั่นแหละมันไม่ได้เล่นง่ายตั้งแต่แรกนะผมก็เลยถามว่าแล้วการทำของเนี่ยมันจะต้องทำยังไงนะเน้นไปทางไหนใช่ไหมมันก็บอกเน้นไปทางป้องกันเป็นหลักเลยเราจะต้องโดนมอนลุมหรือว่าโดนตีหนักๆนะครับปานไอตัวที่เพิ่มความโกรธหรือว่าบ้าคลั่งเนี่ยมันถึงจะทำงานนะผมก็อ๋อก็เป็นอย่างนี้นี่หว่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าการอัพปราณเนี่ยมันก็คงไม่ยากผมก็ไปถามมันว่าแล้วการอัพปราณเนี่ยมันจะอัพยังไงใช่ปะมันก็สอนผมอัพเว้ยทุกคนปราณเนี่ยมันจะมีทั้งหมด12ปราณใช่ไหมถูกต้องปราณแรกที่เราจะอัพเนี่ยมันสอนผมไว้ว่าให้เราเนี่ยอัพปราณนี้ก่อนเลยครับโยกฟ้าย้ายปัตตภีลมปราณนะปราณตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเก็บเลเวลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนี่ยเพราะว่าตรงนี้เลยครับค่าปราบปรามของอาชีพที่โจมตีบวก 9% และโอกาสที่จะโจมตีติด critical เนี่ยบวก 9% เลยนะคือมันจะทำให้เรานะครับตีติด cri ง่ายขึ้นจบมอนได้ไวขึ้นเนี่ยเราฟาร์มได้ง่ายขึ้นด้วยและยิ่งมอนในช่วงเลเวล1ไปจนถึงเลเวล35ขึ้นไปเนี่ยถึง60เนี่ยมอนมันจะไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับก็เลยถามมันว่าถ้าอัพปราณนี้ปราณเดียวเนี่ยเก็บเลเวลในช่วงแรกเนี่ยได้ไหมมันบอกว่าได้สบายมากนะครับแล้วต้องอัพไปที่อะไรมันบอกให้ผมเนี่ยอัพไปที่ตันเลยนะครับก็คือเลเวล20นั่นเองแต่คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้อัพแบบนี้ก็ได้นะอันนี้คือในส่วนที่เพื่อนผมอัพมานะครับผมก็อัพตามมันนั่นแหละนะครับแล้วพออัพปานนี้เนี่ยครบแล้วเนี่ยเราจะไปอัพปานไหนได้อีกผมก็ถามมันใช่ปะมันก็เลยบอกผมว่าให้ไปลงระฆังทองเยอะๆเลยเพราะว่าระฆังทองเนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวเรานะครับถึกขึ้นนะเวลาเราโดนมอนตีเนี่ยมันก็จะยืนได้ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มพลังป้องกันของตนเองนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยทีนี้นะครับการที่เราจะทำให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเยอะขึ้นได้เนี่ยก็คือการที่เราจะต้องอัพของขึ้นไปนะครับยิ่งเรามีพลังป้องกันเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ตัวเราเนี่ยถึกขึ้นเพราะว่ามันจะเอามาคูณกับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละมันก็ให้ผมเนี่ยอัพปราณระฆังทองไปนะครับพออัพปราณระฆังทองไปจนแบบว่าขั้นสูงแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับไปอัพปราณจิตโทสะกับรามกล้องนะครับก็คือปราณนี้นั่นเองนี่มันก็บอกว่าเวลาเราโดนตีเนี่ยเวลาเราโดนมอนลุมนะครับค่าความโกรธเนี่ยเราจะได้เพิ่มขึ้นด้วยยิ่งความโกรธการโจมตีที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ป้องกันที่สูงขึ้นนั่นแหละนะครับมันก็เลยสอนผมว่าเนี่ยอัพ3ปราณเนี้ยเริ่มต้นเลยคือสบายเลยนะครับก็อัพไปเรื่อยๆนะครับพอสุดท้ายแล้วเนี่ยปราณที่4ก่อนที่จะเป็นเลเวล60เนี่ยผมถามมันว่าแล้วเราจะอัพอะไรนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเลเวล60เนี่ยเราก็จะอัพได้2 4 6เนี่ย3ปราณเนี่ยมันก็เท่ากับ60พอดีใช่ไหมแต่ว่าผมก็จะอัพระฆังทองไว้ที่10นะครับแล้วก็มาอัพโกดไว้ที่10นะครับแล้วผมก็ถามมันว่าแล้วผมเหลืออีก20เนี่ยผมจะไปอัพอะไรดีก่อนที่จะเลเวล60นะครับมันก็เลยบอกให้ผมเนี่ยไปอัพปราณโคจรไว้สักหนึ่งนะครับเพื่อเวลาเรากดใช้ฟื้นฟูเลือดเนี่ยหรือ mana นะครับ มันก็จะแบบว่าเด้งได้เยอะขึ้นนั่นเองผมก็คิดว่าว่ะ ถ้าอย่างนี้มันก็น่าจะเข้าท่านะมันน่าจะเป็นแนวทางที่ดีเพราะว่าตัวมันเองก็เล่นหอกเหมือนกันนะครับอ่ะหลังจากที่อัพตัวนี้ไว้สักหนึ่งเนี่ยเราก็ยังเหลือ19 point ถูกไหมพอเราเหลือ19 point เนี่ยเราจะไปอัพอะไรล่ะทีนี้ให้เก็บไว้เลยครับทุกคนเก็บไว้อัพปราณ60นะปราณป้องกันนะครับเราจะต้องไปลงปราณป้องกันหลังจากที่เรา60แล้วเนี่ยเหลือ19 point เนี่ยให้มาลงตัวนี้เลยครับนี่เลยป้องกันโดยโจมตีลมปราณนะครับมีโอกาส 5% นะครับที่จะเปลี่ยนโจมตีของตนเองเนี่ยเป็นพลังป้องกันนะครับยิ่งเลเวลสูงๆเนี่ย monster เนี่ยมันจะยิ่งตีแรงขึ้นนะครับยิ่งเรามีพลังโจมตีเยอะเนี่ยมันก็จะเอามาเปลี่ยนเป็นป้องกันนะครับทำให้ตัวเราเนี่ยมันถึกขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอัพปราณเนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำหรับทุกๆอาชีพเลยนะไม่ใช่แค่หอกอาชีพเดียวนะครับอ่ะอันนี้ผมก็จะอัพประมาณนี้แหละถามว่า point เนี่ยเหลือถูกไหมทุกคน point เหลือเนี่ยผมก็จะไปลง2อันนี้เนี่ยครับอาจจะมาลงตรงนี้เนี่ยให้มันเยอะหน่อยหรือว่าให้มันเต็มไปเลยหรือว่าจะมาลงตรงนี้ก็ได้นะเพิ่มไปอีกสักหน่อยก็ได้นะมันก็จะต้องแบ่งกันไปนะทีเนี้ยปราณทั้งหมดเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์แบบแล้วพร้อมที่จะเก็บเลเวลนะครับแต่ก่อนที่จะไปเก็บเลเวลเนี่ยมันก็ต้องทำของด้วยนะครับเพราะว่าปราณแต่ละอันเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ตัวเราเนี่ยมันถึกขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตีแรงขึ้นนะยังไงนะครับมันก็ต้องทำของถ้าไม่ทำของเนี่ยต่อให้เราอัพปราณไปเยอะแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่โหดนะครับสำหรับสายเติมน้อยเนี่ยผมว่าแนะนำเลยให้เรานะครับไปซื้อไอตัวคัมภีร์พวกนี้นะครับหรือว่าเป็นโปรโมชั่นเนี่ยครับซื้อไว้เถอะนะครับตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะเติมไหมมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะผมหาก่อนมันอยู่ไหนวะทุกคนอ่ะตัวนี้เลย แนะนำเลยครับซื้อตัวนี้เลยครับ500 บาทจบเรื่องเงียบนะ2ตัวนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราเนี่ยฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็คือมันจะเป็นบัตรพิเศษอะเปิดฟังก์ชันแยกส่วนอัตโนมัติซื้อขายยาอัตโนมัติอันนี้คือเราปล่อยฟาร์มทิ้งได้ยาวๆเลยเว้ยมันก็จะทำให้เราเก็บเวลง่ายขึ้นนะครับนี่แหละทุกคนผมก็ลองไปถามมันประมาณนี้แหละแล้ว skill เนี่ย skill เราก็อัพตามปกติเลยครับก็ทำให้โหดขึ้นมากเลยนะครับสำหรับสายหอกช่วงแรกๆเนี่ยคือมันฟาร์มง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าเรามี skill หรือว่ามีปราณครบเนี่ยมันก็จะทำให้เรายิ่งฟาร์มง่ายขึ้น อันนี้ก็ต้องลองไปดูนะแต่ละคนเนี่ยอาจจะปราณที่ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้นะครับเรารู้แล้วว่าเราจะต้องอัพปราณอะไรบ้างทีนี้ผมขอบอกว่าปราณแต่ละปราณเนี่ยมันมีหน้าที่อะไรบ้างครับอันนี้นี่ครับปราณตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นปราณที่เพิ่มพลังป้องกันตนเองนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้สำคัญมากระฆังทองนะครับอันที่2เนี่ยจะเพิ่มเอฟเฟกต์การฟื้นฟูยาเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ก็สำคัญเช่นกันแต่ว่าอัพน้อยๆนะครับในช่วงแรกๆไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับอันที่3นะครับเราสามารถใช้ combo ระหว่างการโจมตีปกติได้นะครับอันนี้ไม่ต้องไปอัพถ้าเราใช้ skill ปราณนี้ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับปราณต่อมานะครับจิตโทสะอันนี้สำคัญมากอัพให้เต็มได้ยิ่งดีนะครับยิ่งความโกรธเนี่ยมันเต็มไวเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะยิ่งใช้ความโกรธมาเก็บเลเวลเก็บฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วถ้าอัพตัวนี้ความโกรธเนี่ยนะเราก็จะสามารถโกรธได้เรื่อยๆนะครับโกรธแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ <laughs> เราก็จะฟาร์มได้แบบโคตรชิลทุกคนต่อมานะครับก็จะเป็นขยายเวลาของความโกรธออกไปตัวนี้ก็สำคัญตัวนี้เนี่ยจะอัพหรือไม่อัพก็ได้แต่ผมแนะนำว่าให้อัพไว้ก็ดีนะครับเวลาโกรธเนี่ยมันจะได้โกรธนานขึ้นนะต่อมานะครับก็จะเป็นปราณประสานชีวิตลมปราณนะครับตัวนี้เนี่ยพลังชีวิตจะเพิ่มขึ้น8นะครับตัวเนี้ย อัพไว้1ก็ได้นะถ้าอยากจะอัพนะครับอยากให้เลือดเยอะเนี่ยอัพไว้ติดๆไว้ก็ได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นโยกฟ้าย้ายปัตตภีลมปราณนะครับตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมเนี่ยจะอัพให้เต็มไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปอัพระฆังทอง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วงแรกๆนะครับมันช่วยทำให้เราเนี่ยเก็บเลเวลได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีค่าปราบปรามแล้วก็โอกาสโจมตีติด critical เนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะต่อมานะครับก็จะเป็นเกราะปราณป้องกันภัยลมปราณนะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่มพลังป้องกันวิชาหรือว่ากังฟูนั่นเองทุกคนก็จะทำให้เราเนี่ยโดน skill เบาลงนั่นเองครับต่อมานะครับก็จะเป็นป้องกันโดยโจมตีลมปราณนะมีโอกาส 5% ที่จะเปลี่ยนพลังโจมตีของตนเองเนี่ยเป็นพลังป้องกันนะครับอันนี้สำคัญอีกหนึ่งปราณเลยต่อมานะครับคลั่งใต้ร่าลมปราณนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นปราณของเลเวล80นะครับ80เนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกัน1แต้มพลังป้องกันด้วยกังฟู1แต้มนะครับความโกรธ1แต้มตัวนี้ก็สำคัญนะสำคัญเลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นปราณของเลเวล90นะครับมีโอกาสนะครับ 1% นะครับที่จะเปิดใช้งานทะลวงปัตตภีและสร้าง damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น 20% อันนี้สำคัญด้วยอัพด้วยนะหลังๆนะครับหลังๆค่อยมาอัพและปราณสุดท้ายนะครับเพิ่มพลังป้องกันด้วยกังฟู 0.5 ถ้าเกิดสาย PVP จ๋าๆนี่ก็แนะนำไว้ให้อัพเถอะครับสำคัญจริงๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปราณทั้งหมดของสายหอก ผมเองเนี่ยก็อยากจะเล่นหอกเหมือนกันนะแต่ก็เสียดายตัวที่เติมไปนะครับสำหรับสายของดาบใหญ่นั่นเองนะ ผมเติมไปแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะถ้าจะย้ายมาเล่นหอกก็ได้อยู่นะ หรือว่าผมจะย้ายมาดีวะทุกคนคือหอกดูมันเล่นง่ายดีอะ skill มันก็ค่อนข้างแรงไงปราณหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เอื้ออำนวยต่อการเก็บเลเวลนะเอาจริงๆหรือว่าไงดีครับทุกคนเห็นว่ายังไงครับผมควรที่จะย้ายมาหอกไหมถ้ายังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมนะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคน วันนี้ไปก่อนละอ้อก่อนจากกันเนี่ยครับผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะปรับเวลาการลงคลิปใหม่นะจะลงทุกๆวันนะครับเวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับใครที่รอติดตามเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะทุก1 ทุ่มทุกๆวันเลยนะผมจะพยายามลงให้ได้ทุกวันนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็แล้วแต่จะพยายามลงให้ได้นะครับ1 ทุ่มของทุกวันแต่วันนี้ไปแล้วครับทุกคน